ปีชงหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้แบบว่าไม่มีงานหรือเป็นเพราะสันดานตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มดดำคชาภาตันเจริญฮะเกิด7กันยายนอาชีพเหรอมีอยู่อาชีพเดียวอาชีพพิธีกรฮะ คุณเชื่อเรื่องปีชงไหมใครไม่เชื่อมดดำเชื่อนะปรากฏเป็นชงที่หนักที่สุดในชีวิตเลยอะ มดดำเป็นพิธีกรคนหนึ่งที่แบบอยู่หน้าจอเกือบทุกวันเนาะเช้ากลางวันเย็นเคยรับมากสุดวันละ5รายการมีอยู่วันหนึ่งไม่เหลือเลยค่ะ ไม่เหลือรายการเลย โอ้โห ทำไงวะ เชื่อมาตลอดว่าเฮ้ย ตัวเลขอ่ะมันมีผลนะกับชีวิตของเราในแต่ละวันในแต่ละช่วงชีวิตมันก็จะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะอย่างมดดำวันนี้40ปุ๊บมดดำรู้เลยว่า มดดำต้องการความมั่นคงมั่นคงเรื่องการงานเราจะต้องหาเวใหม่ๆโอกาสใหม่ๆปรากฏว่าก็ลองเปลี่ยนเบอร์กับ dtac เปลี่ยนกับอาจารย์ช้างนี่แหละสักพักสิ่งหนึ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไปไม่ถึงจริงๆเลยก็คือออนไลน์ เฮ้ยมันคนเริ่ม แชร์เรื่องราวของเรามากขึ้น จนในที่สุดมีบริษัทออนไลน์หลายๆบริษัท ติดต่อเข้ามา กลายเป็นว่าเราได้มีโอกาสไปอยู่อะไรนอกจากทีวีซึ่งบางคนเขาดิ้นรนกันแทบตายแต่อันนี้อยู่ดีโอกาสเหล่านั้นมันก็เดินเข้ามาหาเราเองอะ ตัวเลขมันสามารถเสริมเราได้นะ แต่เราต้องใช้เขาให้เป็นเราต้องใช้เขาให้ถูกและเลขนั้นมันจะต้องเหมาะกับตัวเรา โหทุกวันนี้มันไม่ได้ยุ่งยากเลยเปลี่ยนเบอร์กับ dtac เขาจัดให้เลยคุณพิมพ์ไปเลยวันเดือนปีที่คุณเกิดแป๊บเดียว เปลี่ยนฟรีๆไม่เสียเงินนี่แต่ไม่ทำเชื่ออย่างนี้ต่อให้เบอร์เป็นเทพยังไงนะ นอนอยู่บ้านมันก็ไม่ได้ทำให้รวยเฮ้ยเราเปลี่ยนเบอร์นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวเสริมแต่ตัวหลักของเราคือเราทำงานให้มันหนักทำให้สุดพลังไป
นี่แหละครับเบอร์มงคลเฉพาะคุณมดดำนะครับเบอร์มงคลจริงต้องตรงกับดวงวันเกิดนะครับอย่างคุณมดดำเนี่ยนะครับเกิดวันที่7กันยายนนะครับอยู่ในช่วงวันที่ของราศีสิงห์ผู้ที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยจะต้องมีเลข4เลข1แล้วก็เลข3อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับเพราะว่าจะเป็นตัวเลขที่ช่วยหนุนนำดวงชะตาเนี่ยให้มีความสำเร็จและก็ความก้าวหน้าที่ดียิ่งขึ้นไปด้วยครับมาเลือกเบอร์มงคลเฉพาะคุณเลยที่เว็บไซต์และ dtac ทุกสาขาผมเลือกให้เองทุกเบอร์
นี่แหละฮะเบอร์มงคลเฉพาะคุณของมดดำ แล้วเบอร์มงคลเฉพาะคุณล่ะเบอร์อะไร